สวัสดีครับผม JM adi มาแล้วครับผมกลับมาอีกครั้งกับกาชา ฉลองเปิดตัวครบรอบ สองพันสามร้อย วันนะผมนะ ตัวนี้จริงๆมันก็ไม่ได้มีอะไรดีมากมายนะผมมันก็จะมีดีแค่ตัว กล่องของขวัญนะผมมันสามารถเอาไปแลกเดี๋ยวเราเราไปดูดีกว่ามันแลกอะไรได้นะ เอาไปแลกพวกเศษตัวละครได้นะผมนะถ้าเรามีตัวละครที่มันเป็นเวลร้อยแล้วเราสามารถแลกมันจนถึงบูสสามได้เลยนะ อ่า มันเพราะว่ามันเปิดได้ตั้งทั้งหมดตั้งแปดรอบนะ รอบหนึ่งได้ประมาณ ยี่สิบห้ากล่องนะครับผม อ่าใช่ไหมวะหรือว่าสิบแปดรอบจำไม่ได้เดี๋ยวดูอีกทีเนี่ยฮะมันก็จะมีเศษพวกตัวเนี่ยหนวดขาวเป็นซับได้นะโคโคไดลูฟี่ทาโร่ เอ็กเด็กแล้วก็ตัวเซงโกคุอันนี้สามารถเป็นเศษไอเป็นซับได้นะเป็นซับโซออนได้นะครับ แล้วก็ถ้าเรามีร้อยแล้วเราสามารถเนี่ยเราสามารถแลก ยี่สิบครั้งเอาสิ เออร้อยคูณยี่สิบได้เท่าไหร่ สองพันนะทุกคนบูทสามชัวร์ๆเลยนะฮะ แล้วก็มีลูกแก้วลูกแก้วออฟทองด้วยนะครับนะก็ถือว่าคุ้มสำหรับการ ได้กล่องขวัญไปแลกนะครับผมนะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าตู้นี้มันมีตัวอะไรบ้างนะเราจะเปิดให้ดูกันนะฮะสัก สามรอบแล้วกันนะครับ
หืม อืมมีตัวสองกล่องนะครับ
ครับผม เอามาได้แปดรอบนะผมรอบหนึ่งก็จะได้ประมาณ
เออที่แน่ๆของเขาอะ
ยี่สิบห้ากล่องนะครับ
เรา แน่ๆอันหนึ่งนะจักตัวใด
อ่าก็จะได้ประมาณแปดร้อยนะเออ
ผ่านนี้
ไปฮะ
ยัง
ไปลุยกันเลย
เพื่อน ไว้บนละเต
อ่า step แรกสามสิบเพชรนะครับผมก็สามสิบเพชรทุก step เลยนะ อ่าไม่มีทองสักอันเราข้ามไปเลยดีกว่านะครับผมนะ เดี๋ยวเราเปิดให้ดูว่าถ้าใครที่อยากเปิดดูว่ามันจะได้ตัวอะไรบ้าง มาดูคลิปนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ใครที่สนใจ อยากได้อยากเสี่ยงดวงกับ ร้านค้า ไอ ดี ดองเพชรนะผมสามารถ เข้าไปดูที่ One Face Shop ได้เลยนะครับผมนะเขามีสินค้ามากมายนะผมเริ่มต้นที่ สิบ บาทเท่านั้นนะผมสามารถรับ อี เอ็กซ์ ได้เลยนะผมมีทั้ง Android และ iOS นะครับผมมีทั้งแบบการันตี ห้าพัน เพชรการันตี อี เอ็กซ์ ก็มี หลากหลายมากมายเลยนะผมนะสามารถเข้าไปดูกันได้นะผมฝากด้วยนะผม One Face Shop นะครับผม เฮ้ยสายโล่มาครับผม เป็นโหเบบี้ไฟนะฮะ ก็น่าจะมีตัวละครที่มันเอาไว้ให้แลกน่าจะประมาณนั้นนะครับ โอเคตัวแรกมาได้เบบี้ไฟนะฮะ ก็มันก็งั้นๆนะมันเล่นไม่ได้นะเอาไว้ตีบอสอย่างเดียวนะ เบบี้ไฟนะไปครับ step ที่สามครับผมเราจะมาเปิดสักสามรอบนะฮะ มาดูซิว่าเราจะได้ตัวอะไรที่มันเด็ดๆไหมนะฮะมาสามคนนะผมกล่องแดงฮะ เป็นธงแดงด้วยนะครับผม สามสอง ที อาร์ ด้วยว่ะ โอ้โห ภูทองอีกตั้งหาก แต่มาธงแดงอันเดียวอะไรวะเนี่ย ขอเป็น สายหมัดน่าจะเป็นหนวดขาว โอ้โห ได้คิคุ คิคุโนะโจนะฮะ โอ้โห พ่อหนุ่มผมยาวคนนั่นเองนะครับ ใครจะรู้ว่าเขาไม่ใช่ผู้หญิงนะฮะ อ้าว เป็นสายวิ่ง อ่า ได้คอโคไดมานะผม เซอร์คอโคไดนะ อ่า อ๋อ เราได้มาแล้วฮะ สาม step ได้มาสามตัวนะครับ ไปกันต่อที่ step ที่สี่เลยฮะ ก็ข้ามได้ก็ข้าม มัน มันก็ไม่ควรที่จะเปิดนะ ใครแบบ มีเพชรเยอะๆแล้วขาดเศษอยู่แบบ ร้อยสองร้อยสามร้อยก็ ก็คุ้มที่จะเปิดแล้วก็ไปแลกเอานะฮะ ก็คุ้มอยู่นะ เพราะเศษมันค่อนข้างที่จะหายากนะตัวนี้ให้แลกนะฮะ มาธงแดงหนึ่งธงมาดูซิว่ามันจะเป็นธงตัวอะไรนะฮะ เป็น X Drake นะฮะ X Drake หมัดแดงด้วยนะครับผม ซับโซออนสีแดงอย่างดีเลยนะ เออ ดูไอ้รุ่นที่ชัวร์ลายด้วยนะครับ ไปครับ step ที่ห้าครับผม
อันนี้
มาคนเดียวไม่มีกล่องฮะ ธงแดงสามสอง ที อาร์ ฮะ ไม่มีธงเลยข้ามฮะ ได้อะไรไหม ไม่ได้อะไรเลยนะครับผม <coughs> ก็จบไปรอบหนึ่งฮะ โอเค ไปกันต่อครับผม
ได้เช็คแล้ว
มาครับผม step แรกกับรอบที่สองครับธงทองครับผม นะ โอ้โห ไม่มีอะไรข้ามไปเลยแล้วกันนะผมนะ ใครได้เข้ามาดูก็กดถูกใจกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมนะ ตอนนี้ใกล้จะ สี่ร้อย subscribe แล้วนะ สี่ร้อย subscribe เดี๋ยวผมจะหา ไอ ดี มาแจกก็แล้วกันนะครับ ใครที่อยากได้ ไอ ดี ก็กด sub ไว้เลยนะฮะ มา step ที่สองข้ามแล้วกันนะฮะ ไม่มีกล่องไม่มีธงไม่มีอะไรเลยฮะ ไปกันต่อครับผม step ที่สามครับ ก็เป็นตู้คั่นเวลานั่นเองนะครับ เผื่อใครอยากทำแบบบูธสามนะ มีเพชรอยู่ประมาณสักพันเพชรเงี้ยก็ก็น่าลุ้นอยู่นะครับ เฮ้ยธงแดงครับผม ภูโอ้โหภูดำอีกแล้วข้ามครับผม โอ้โห นี่ขนาดตู้ โอ้กะเลกะลาดขนาดนี้นะฮะ ไม่คุ้มเลยนะครับผม อ่า เดี๋ยวมาเปิดให้ดูกันนะ เดี๋ยว ไอ ดี นี้ เอาไว้คลิปหน้าผมจะมาแจกนะครับผม ก็ไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวเหลือเพชรไว้ให้นะครับจำไม่ได้ว่า ไอ ดี นี้มี ไอ อี เอ็กซ์ หรือเปล่านะครับ ข้ามครับผม โอ้โห ใจร้ายมากครับผม เห็นแก่ผมที่ผมทำคลิปเถอะ โปรโมทตู้ให้เลยนะเนี่ย โอ้โห ไม่มีอะไรอีกแล้วครับผมนะธงดำสามสอง จี อาร์ ฮะ เป็นภูดำอีกแล้วฮะ ข้ามครับผม โอ้โห รอบนี้ไม่ได้อะไรเลย โอ้ พระเจ้าช่วยฮะ พระเจ้าช่วยกล้วยสองหวีฮะ โอ้โห ไม่ได้อะไรเลยฮะ ไปฮะ เรามาสุ่มรอบสุดท้ายกันนะครับผม สุ่มแค่สามรอบพอนะฮะ เอาแค่ให้มันมีคอนเทนต์ลงช่องแล้วกันนะฮะ <laughs> ช่วงนี้เงียบๆนะครับผม ก็เล่นเกมไปเรื่อยๆนะ ไม่มี gameplay แต่ไม่มีคอนเทนต์ทำนะช่วงนี้ ใครอยากดูตัวไหนอยากดูเกี่ยวกับอะไรก็ทักมาได้ คอมเมนต์มาได้นะ เดี๋ยวผมหาข้อมูลทำให้นะครับผม ไปครับผม สเต็ปที่สองครับผม โอ้โห ไม่มีอะไรอีกแล้วฮะ ธงดำสามสองอีก ภูแดงฮะ โอ้โห ไม่มีอะไรอีกแล้วว่ะ ข้ามฮะ โห พระเจ้าฮะ นี่มันตู้โคล่าชัดๆเลย เดี๋ยวรอ รอเกมมันอัปเดตวันที่สองนะครับผม มันจะมีตู้ฟรีมาให้สุ่มด้วยนะ เป็นตัวละครสี่ดาวสิบตัวนะ ถ้า ถ้า ถ้าข้อมูลไม่ผิดพลาดนะครับ น่าจะยี่สิบวันนะครับ วันละหนึ่งรอบนะ เฮ้ย ธงแดงมาหนึ่งแล้วนะฮะ แล้วก็มีปรับภารกิจมือใหม่ด้วยนะ เห็นว่าจะได้โซโลเอ็กเฮด ฟรีเอ็กเฮด แล้วก็ซันจิเอ็กเฮดนะฮะ ได้อีวานคอนมานะครับผม โอ้โห มาครับ ไปกันต่อฮะ ไปฮะ โอ้โห ไม่ได้อะไรได้แค่ตัวเดียวนะครับผมนะ ข้ามได้ข้ามดีที่สุดเลยนะครับผมนะ เดี๋ยวเราจะไปแลกเสียตัวละครดูนะฮะ สเต็ปที่สี่ครับผม มีกล่องนิดนึงนะฮะ ธงแดงก็สายยี่สิบสี่ จี อาร์ นะครับผม โอ้โห ข้ามไปเลยแล้วกันนะครับ นั่นไงไม่มีอะไรจริงๆด้วยนะครับ เป็นตู้ขั้นเวลาแล้วกันนะฮะ เออไปฮะ ไปกันต่อครับผม เดี๋ยวจะเปิดอีกสักรอบหนึ่งแล้วกันดีกว่านะฮะ มา กล่องแดงฮะ ธงแดงยี่สิบเจ็ด จี อาร์ ภูแดงครับผม อ่า ได้มาหนึ่งธงฮะ มาดูซิว่ามันเป็นตัวอะไรนะ มา มา มาครับผม สายวิ่งครับผม เป็นตัวอะไรเอ่ย เป็นเซอร์คอโคไดอีกแล้วครับผม โอ้โห หน้าตู้ออกรัวๆ ถุย โอเค เดี๋ยวเรามาสุ่มกันอีกสักรอบหนึ่งนะครับ แต่คลิปมันจะสั้นไป <laughs> ไปครับผม ไปกันต่อฮะ มันจะมีตัวอะไรเด็ดๆบ้างไหมเนี่ยตู้นี้เนี่ยโอ้จินเบมากล่องแดงฮะ ธงแดงครับผม มีฟองด้วยฮะเราเป็นยี่สิบเจ็ด จี อาร์ ครับปูแดงฮะ ธงแดงมาสองเออมันต้องอย่างนั้นสิพวกคอกโคได ไม่ใช่ ได้เมาโก้วิ่งแดงมานะครับ
มันไข่อันมันอยู่ทางเทิง
อ่า เราหวังแค่กล่องของขวัญไปแลกแล้วฮะเราไม่หวังตัวอะไรในตัวนี้ขอเป็นซิงเกิลคู่มา โอ้โหเบบี้ไฟฮะ ได้เบบี้ไฟมาสองตัวแล้วนะครับ
มันมีทางใต้เด้อ
อืมเมาโก้ห้าดาวเรียบร้อยฮะ
เออมันจะมีอยู่ทางเทิงน้อง
ไปกันต่อครับผม
เอออยู่ใต้ไป ที่ตรง
ไป
ที่หน้าจอมันขับได้ฮะมันสิอยู่ทางเทิง
จินเบมาอีกแล้วฮะ ไม่มีกล่องครับรอบนี้ฮะธงดำด้วยครับ
ไปส่องมัน มันจะมีห้าวกล้องของ
ปูทองว่ะ
มันตัวนี้แหละยาวๆเลย
ข้ามครับ ได้อะไรไหมไม่ได้อะไรวะได้เป็นทองมาทำเป๊ะอะไรครับเนี่ย โอ้โห
นั่นคือเราอุบล
อ้าวไปครับผม
แกะอะไร
<laughs> เฮ้ยไม่ได้ด่าถ้าด่าเขาต้องเรียกว่า <laughs> เฮ้ยเด็กดูเยอะเด็กดูเยอะ มาครับผมโอ้ธงแดงครับผมไม่มีอะไรเลยครับผมข้ามฮะโอ้โหกดข้ามอย่างเดียวเลยนะคลิปนี้นะฮะ โอเคครับผมนะ มือใหม่ไม่ควรเปิดนะครับผมนะ เออมือเก่าไม่มีเพชรก็ไม่ควรเปิดนะครับผมปล่อยมันเข้าข้ามไปเถอะนะครับเออ เขาเอามาแบบ ขั้นเวลานะ เออ ข้ามครับผม โอ้โหไม่มีอะไรครับผมส่งท้ายด้วยสามเพชรสามสิบเพชรสุดท้ายนะครับผมก็อย่าลืมนะผม One Fish Shop นะครับผม ราคา ไอ ดี ดองเพชรมีทั้ง Android และ iOS ราคาเริ่มต้นแค่สิบบาทนะสามารถลุ้นรับ ไอ ดี ห้าพัน เพชรและ อี เอ็กซ์ ติดมาด้วยนะครับผมไปดูกันได้นะฮะ การันตีด้วย JM adi เลยแล้วกันนะฮะ ไปอุดหนุนกันได้นะครับ มาสเต็ปสุดท้ายส่งท้ายด้วยธงแดงสองธงครับผม อยากได้ซิงโกคูลูเพ่ มาหน่อย สายวิ่งอีกแล้ว เป็นอีวานคอนอีกแล้วครับผม
อยู่ล่างเทิงสีมันลงไป
เป็นธงแดงครับผมสายโล่ฮะ เป็น เบบี้ไฟอีกแล้วโห ลิ้นพันกันเลยเว้ย โอ้โห ตู้นี้ มันทุเรศมากเลย <laughs> โอเคครับจบไปฮะเราเปิดแค่สี่รอบก็พอฮะ อย่าเปิดอีกเลยนะผมยิ่งเปิดยิ่งเศร้านะครับ โอเคเราจะมาดูกันว่าเราแลกอะไรได้บ้างนะครับ
คำเว้า
ไป
ส่งไว้เวลาว่า
ดูซิว่าเราแลกอะไรได้บ้างนะ โอเคเรามาได้ทั้งหมดหนึ่งร้อยกล่องของขวัญนะถ้าเป็นหนวดขาวนะฮะ นี่เห็นไหมฮะได้ตั้งห้าร้อยเศษเลยนะ เออคอโคไดเนี่ย นี่ก็ได้ตั้งห้าร้อยนะ เออคุ้มจัดครับผม X เล็ก X เล็กนี่เวลร้อยเลยไม่ไม่ร้อยวะ ตั้งห้าร้อยเศษฟรีทาโร่นะฮะ นี่โดยเฉพาะอันนี้ดูสิ ได้ตั้งห้าสิบเลยนะครับผมโคตรคุ้มเลยอันนี้มันค่อนข้างที่จะหายากนะครับผู้เล่นเก่าๆคนที่เล่นแบบมานานก็จะรู้ดีนะครับ ก็ถ้าใครแบบขาดทรัพยากรพวกเศษหรือว่าตัวทำ overboost ก็สามารถ สุ่มได้นะผมแต่ไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องไปคิดมากกับตู้มันนะฮะก็คือคิดว่าสุ่มเอากล่องของขวัญก็แล้วกันนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวครับผมลากันไปก่อนนะผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบายบายครับผมสวัสดีครับ จุ๊บจุ๊บ